สวัสดีค่ะ มีคำพูดหนึ่งของคนปักกิ่งกล่าวกันไว้ว่า ถ้าจะทานเป็ดย่างก็ต้องไปทานที่ร้านฉวนจี้เต๋อ แต่ถ้าจะทานหม้อไฟหรือว่าสุกี้ก็ต้องเลือกทานที่ร้านตงหลายชุนค่ะ เนื่องจากช่วงนี้อากาศค่อนข้างหนาว เราเลยจะพาเพื่อนๆไปลองชิมหม้อไฟเนื้อแกะที่ร้านตงหลายซุ่น ความพิเศษของร้านก็คือ หม้อที่ใช้ในการต้มสุกี้จะใช้จิ่งไท่หลาน ซึ่งเป็นเครื่องลงยาชนิดหนึ่งของจีน ทำจากทองแดงลายคราม มีประวัติย้อนกลับไปได้ยาวนานจนถึงสมัยจิ่งไท่หรือว่าราชวงศ์หมิง เครื่องลายครามชนิดนี้นะคะ จะใช้สีน้ำเงินเป็นหลัก จึงได้ชื่อว่าจิ่งไท่หลาน หลานหมายถึงสีน้ำเงิน สีสันลวดลายของจิ่งไท่หลานจะสดใสสวยงามมากตามภาพที่เราเห็นกันนี้ค่ะ เอาละค่ะ เกริ่นมาตั้งนานแล้ว เราไปดูหน้าตาของสุกี้เนื้อแกะของร้านตงหลายซุ่นกันดีกว่าค่ะ สำหรับหม้อไฟที่เราสั่งวันนี้ก็คือยวนยางกัว หรือว่าซุปสองรสชาตินะคะ ส่วนน้ำซุปใสนะคะ ก็จะทำจากน้ำแร่ธรรมชาติ ต้มพร้อมกับสมุนไพรต่างๆ เช่น ขิง ต้นหอม เกากี้ พุทราแดง ซุปเผ็ดนะคะ ทำจากเครื่องปรุงต่างๆ เช่น พริกเสฉวน ซึ่งจะได้รสชาติชาลิ้นแซ่บอร่อยมากค่ะ ในนี้นะคะก็จะมีเนื้อแกะตุ๋นที่เขาตุ๋นมาเรียบร้อยแล้วค่ะ สามารถทานได้ทันที ส่วนเนื้อแกะของทางร้านนะคะ เขาก็จะเลือกคัดสรรมาพิเศษ นำเข้ามาจากเมืองซินเจียงค่ะ เนื้อแกะที่ทานกับสุกี้นะคะ ปกติจะใช้วิธีแล่หั่นเป็นแผ่นบางๆ ซึ่งทางร้านตงหลายชุนเขาก็จะหั่นมาได้เป็นแผ่นบางเสมอกันมากค่ะ และก็ควรเป็นเนื้อแกะติดมัน เพราะว่าจะทำให้ได้รสชาติที่นุ่มละมุนลิ้นแต่ไม่เลี่ยนค่ะ เวลาเราทานสุกี้เนื้อแกะนะคะ ก็ต้องไม่พลาดที่จะทานคู่กับเป่ยปิงหยางหรือว่าน้ำอัดลมแบบดั้งเดิมของชาวปักกิ่งนะคะ แล้ววันนี้เราก็มีไวตามิล นมถั่วเหลืองของไทยมาทานคู่กันด้วยค่ะ ในหน้าหนาวนะคะ ก็เหมาะที่จะทานสุกี้เนื้อแกะมากทีเดียวค่ะ เพราะว่าจะช่วยทำให้ร่างกายของเราอบอุ่นค่ะ ที่เมืองคุนหมิงนะคะ เราโชคดีเพราะว่าในหน้าหนาวเราก็ยังมีผักสดให้เลือกรับประทานมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเห็ดนานาชนิดนะคะ ในส่วนของตัวน้ำจิ้มนะคะ ก็จะเป็นงาบด แล้วเราก็สามารถใส่เครื่องปรุงอื่นๆลงไปได้ค่ะ เช่นพวกพริกป่นหรือว่ากระเทียมสับนะคะ รสชาติอร่อยดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็ได้ลองสั่งเนื้อแกะเสียบไม้ย่างมาลองทานดูด้วยค่ะ ก็จะมีกลิ่นหอมของเครื่องเทศต่างๆ เช่นพวกยี่หร่านะคะ อร่อยมากค่ะ สุกี้เนื้อแกะที่ใช้หม้อจิ่งไท่หลานในการต้มนะคะ ก็จะทำให้ได้รสชาติที่หอมอร่อยยิ่งขึ้นค่ะ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากลองชิมนะคะ มาได้ที่ร้านต้งหลายชุน วันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ครั้งหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ